สวัสดีค่ะ ก็ตามหัวคลิปเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะบอสจะมาพูดถึงเรื่องแผลคีลอยด์นะคะ ว่าบอสรักษายังไงนะคะ ก็วันนี้นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนจากด้านนอกก็ขออภัยด้วยนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่วุ่นวายมากๆนะคะ เสียงนกเสียงหมาก็คือแบบวันนี้รอไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบไม่ค่อยอำนวยเลยอ่ะเข้าเรื่องนะคะ วันนี้นะคะบอสก็จะพูดถึงแผลคีลอยด์ของบอสนะคะก็อ่ะพูดวนอีกแล้ว แผลคีลอยด์นี้นะคะ ได้มายังไงนะคะ ก็ได้มาเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ตอนบอสอยู่ม สาม เนาะอันนั้นก็คือเกิดที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คือมันเป็นวันที่ฝนตกพอดี แล้วทีเนี้ยบอสก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าน้องขับรถนำข้างหน้านะคะ แล้วก็คือทางข้างหน้าบอสอะมันเป็นหลุม คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นหลุมเว้ยมันเป็นแบบเหมือนน้ำเฉยๆแต่พอขับขับตรงไปเลยอะมันล้มลงไปในหลุม แล้วมันก็ทำให้เราพลิกคว่ำนะคะสามตลบเนาะเออก็เป็นแผลทั่วหน้าทั่วร่างกายเลย แล้วก็ใช้เวลาฟักฟื้น พักฟื้นอยู่อย่างนั้นสองเดือนนะคะ แล้วก็ รักษาด้วยเดมาติกนะคะ ก็คือยาทารอยนะคะ แล้วก็ส่วนแผลที่เป็นหนักที่สุดเลยนะคะ ก็คือแผลตรงเข่าเนาะเออก็คือแบบมันหนักมากนะคะ ที่เข่ามันก็เลยเป็นแบบผลพลอยมาจากปัจจุบันนะคะทำให้เป็นแผลคีลอยด์นะคะ ก็คือบอสเป็นแผลคีลอยด์ที่เข่าด้านซ้ายนะคะ นี่ตรงนี้เห็นหรือเปล่า คือตอนแรกอ่ะมันใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็คือมันมีวิธีรักษานะคะ อยู่สองวิธีก็คือไปรักษาแบบเสียเงินกับรักษาแบบใช้สิทธิ์นะคะ ซึ่งบอสรักษาแบบใช้สิทธิ์นะคะ ถ้าเสียเงินก็ เสียได้ตามคลินิกทั่วไปเลยนะคะ ก็แบบค่ารักษาก็จะอยู่ประมาณที่ สองพัน ถึง สามพัน แล้วแต่แผลของแต่ละคนนะคะ ซึ่ง สิทธิ์ของบอสนะคะ จริงๆเลยอ่ะอยู่ที่ ศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบสี่ บางเขนนะคะ ก็คือเวลาทุกคนเนี่ยจะแบบขึ้นสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปดูว่าสิทธิ์เราอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งสิทธิ์บอสก็อยู่ที่นี่ และที่นี่นะคะเขาก็ส่งตัวบอสนะคะ ไปโรงพยาบาลภูมิพลเนาะเออก็คือจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วแต่คนด้วยนะเออแต่ของบอสก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย มันก็คือสิทธิ์บัตรทองนะคะ พอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ แผนกศัลยกรรมนะคะเขาก็ตรวจแผลให้เราแล้วเขาก็เลยฉีดให้เราเลย แต่ว่าคือตอนแรกอ่ะเขาบอกบอสว่าเขาอ่ะจะแบบก็คืออยากผ่าแต่ไม่ผ่าดีกว่า เพราะว่าผ่าไปอ่ะก็ขึ้นมาใหม่อยู่ดี มันแบบมันเป็นแผลตลอดชีวิตอะทุกคนเออแล้วก็คือใช้การฉีดนะคะ ก็คือแบบใช้การฉีดฉีดไปเรื่อยๆจนมันยุบนะคะ ซึ่งของบอสเนี่ยสี่เดือนนัดครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีตังค์หน่อยนะคะ ก็ฉีดแบบเดือนนึงอาจจะฉีดหลายๆรอบไปเลยมันก็จะยุบเร็วนะคะ แต่อันนี้ก็คือของบอสเนี่ยแผลตอนเนี้ยก็คือมันนิ่มแล้วนะคะ นิ่มแล้วก็เล็กลงเยอะเลย คือเหมือนยุบลงเยอะเลยจาก จากเอ่อแต่ก่อนเนาะเออก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือขนาดรูปที่เคยก่อนฉีดกับหลังฉีดอะคือมันต่างกันมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ตอนฉีดเนี่ยคือ บอสเจ็บมากๆเลยนะคะ ก็คือเข็มปกติเลย แต่ว่าตอนที่แบบเขาฉีดอะทุกคนคือแบบหมอบอกว่าแผลบอสอะปล่อยเลยมาประมาณแบบสามปีเลยอะคือแผลมันแข็งมาก แล้วขนาดฉีดเข้าไปแทบจะไม่เข้าเลยทุกคนแล้วคือเจ็บมาก คือฉันก็กรีดกลาง <laughs> กลางห้องที่ฉีดเลยอะจนแบบพยาบาลตกใจ คือมันเจ็บจริงๆ แกเจ็บจนน้ำตาไหลออกมาเลยอะเออแล้วก็ฉีดยาเข้าไปอะเนาะเออแล้วพอตอนดึงออกอะเราแทบจะเดินไม่ได้เลยอะเออมันอาการมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆก็คือเริ่มเริ่มแสบๆเจ็บๆแล้วก็ปวดๆเนาะก็คือแบบฉันเดินไม่ได้เลยพอถึงบ้านปุ๊บฉันก็นอนเลยนะแล้วก็พักแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสองวันอาการเจ็บอะพอวันที่สามเริ่มดีขึ้นก็เริ่มเดินได้ปกติเออก็ก็มีประมาณนี้นะคะ คือแบบมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ ก็คือแบบบอใช้การรักษาแบบฉีดเนาะ เออ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากรู้ว่าสิทธิ์ตัวเองอยู่ที่ไหน ก็มันมีแอปอยู่นะคะ ก็หาแอปเอา แล้วก็ค้นหาว่าสิทธิ์เราอยู่ตรงไหนนะคะ เผื่อใครมีแผลคีลอยด์ก็สามารถไปดูที่สิทธิ์ของตัวเองว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ให้เขาเขาแล้วแต่ว่าเขาจะวินิจฉัยว่าส่งตัวหรือไม่ส่ง หรือว่าทำที่นั่นได้เลย หรือว่าต้องส่งไปโรงพยาบาลใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่เคสไปว่าเป็นยังไง แต่ว่าเคสของบอสโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ใครที่สงสัยอะไรนะคะ ก็ถามได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใบต่างๆของบอสนะคะ ก็คือดำเนินเอกสารถ้าแบบไปจริงๆอ่ะ คือเหมือนแบบถ้าเราไปทำที่โรงพยาบาลอ่ะ เหมือนมันก็จะต่อเยอะหน่อย คือแบบเหมือนมันจะดูวุ่นวายหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าเราไปที่เรามีสิทธิ์อยู่แล้วเขาส่งตัวคือทุกอย่างมันง่ายมากๆเลยอ่ะ คือมันง่ายกว่าแต่เดิมมากก็คือแบบแค่ไปตรวจ แล้วก็เดินไปเอายา แล้วก็เดินไปส่งยารับยาอะไรเงี้ย ก็คือจบแล้วก็กลับ เออฉันพูดงงหรือเปล่า อ่าโอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะ บอสก็ขอจบการแบบบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับแผลคีลอยด์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอสจะอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คืออีกสี่เดือนเนาะหมอนัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้ามันยุบลงเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเลยนะคะงั้นวันนี้นะคะ บอสก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เอ้ยมารีวิวเหรอ ขอจบการบอกเล่าประสบการณ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ถามบอสได้เลยนะคะใต้คอมเมนต์นะคะงั้นวันนี้นะคะ บอสก็ขอจบการบอกเล่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย พูดไปมันมา บ๊ายบาย